เนื้อเรื่องภาคใบตองราชินีแวมไพร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลก ตอนที่ 13 ณ ค่ายทะเลสาบยอกชิงคืนนั้น เจ้าชายทั้งสองร่วมกันวางแผนการเดินทางสำรวจป่าที่จะไปต่อในอนาคต ทั้งสองเอาแผนที่ในอดีตที่องค์ปฐมกษัตริย์แวราดเดอชองตองเป็นผู้ลิขิตมากางออก เพราะอีกไม่นานก็จวนจะสิ้นสุดเขตแดนป่าในฟากศักดิ์สิทธิ์อยู่เต็มที ทั้งสองไม่อยากไปสุ่มเดาเอาที่หน้างานเมื่อไปถึงฟากฝั่งป่าที่ต้องสาป ในแผนที่ระบุแนวถนนคนเดินที่มีมาแต่อดีตกาลเล็กๆ ที่เดินไปโดยรอบป่าผ่านจุดสังเกตต่างๆ รวมทั้งจุดสำรวจและจุดชมทัศนียภาพด้วย ทางเดินคงพอช่วยให้ไม่ต้องทำการขุดค้นให้เสียเวลา แต่ก็ไม่ได้มีอะไรรับประกันถึงสวัสดิภาพในป่าต้องสาปนี้ อันตรายอาจจะเกิดได้เสมอ ในอดีตเคยมีผู้ค้นพบศพแมงมุมตัวเท่าแม่โคท้องแก่หลุดลอยตายมาปรากฏแก่ชาวทรานซิลเวนีตรงปากอ่าวเทเลอุเมรัน เป็นไปได้ที่ป่าแห่งนี้จะมีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ เจ้าชายทั้งสองต่างวิเคราะห์ คาดเดากันไป มีทั้งเหล่าออกอสูรหน้าตาอัปลักษณ์ที่รับประทานเนื้อคนเป็นอาหารที่มันรวมกลุ่มสุมรุมกันเข้ามาทำร้าย ในยามค่ำคืนเราต้องตั้งค่ายเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันต้องวางยามแน่หนา เจ้าชายอเล็กซเบนออกความเห็นว่าเราจะสร้างค่ายทหารใหญ่ให้ห่างกันระยะทาง3 วัน โดยเราจะสร้างค่ายทหารที่พักแรกให้มั่นคงแล้วเดินทางลาดตระเวนหาทำเลที่ตั้งใหม่แล้วไปสร้างค่ายยังที่ใหม่นั้นจนแล้วเสร็จแล้วเราจึงย้ายไปยังที่ใหม่ด้วยป่านี้ตามตำนานนั้นช่างอาถรรพ์นัก เจ้าชายทั้งสองคุยกันว่าจะเข้าไปให้ลึกจนกว่าจะทราบต้นตอว่าเกิดเหตุใดจึงมีทหารและพลเรือนอีกฟากฝั่งตายมาเป็นจำนวนมาก ก่อนที่เจ้าชายทั้งสองจะแยกไปยังเตนของตนและเข้าสู่นิทรา จบตอน ใบตองราชินีแวมไพร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลก รบกวนท่านผู้อ่านที่ชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ ทางทีมงาน Nightingale Club X ขอขอบพระคุณผู้ติดตามรับฟังทุกท่านมากๆค่ะ